ชายบอกเขาเอาที่ไหนวะเราเพิ่งมาทีแรกนะ
ก็ยังว่าไม่ได้มันออกไวมากเลยนะพอออกก็พึบเลยออกพอระบบได้ออก
3 วันคิดดูเถอะ ฉีดฮอร์โมน3 วันนั่นเอง เข้ามาดูตายห่าเลยข้าว
เนี่ยได้ป่าหญ้าลิเกนั่นอีกที่นึงนะคะเอาไปนะที่มีหญ้าลิเกเยอะๆนะแต่ข้าวเขาลวงส่งจัง
นั่นแหละ โอ้โห
อันนี้รวมหมดนี่กี่ไร่นะตรงเฉพาะตรงเนี้ย
นู่นไปยังต้นกำปูต้นมะม่วง
ของผมนี่เหรอ
ครับ
นาแปลงนี่มัน เหลือ10 ไร่กว่าๆเนี่ย
อืม เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่กี่ลูก
เมื่อก่อนนะใช้1 ตัน
1 ตัน
20 ลูก
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ใช้โสมแดงแล้วเหลือกี่ลูกเนี่ย
เหลือ 12 ลูกสอง
ตอนนี้เหลือ 12 ลูก
12 ลูกโอ้โหลดไป
เที่ยวนะ
ลดไป 8
ลดไป8 ลูกก็ยังว่า
อืม
แต่นี
ก็ลองดูที่มันจะได้น้ำหนักดี้ไหมเนาะ
ฉีดโสมอ่ะฉีดโสมอ่ะ3
ลอง
เที่ยว
ฉีดโสมไป3เที่ยว
เต็มๆเลยล่ะ
อืม
อย่างที่บอกไว้เนี่ย
ฉีดครั้งแรกตอนไหนฮะ
ฉีดครั้งแรกตอน
ยังไม่ท้องเลยมั้งเนาะ
นั้นก็ยาจะเพิ่งจะมาเนาะไม่ได้เดือนกว่าแหละที่ฉีดน่ะ ก็พอใส่ปุ๋ยได้ ใส่ปุ๋ย ได้สักอาทิตย์นึงมั้ง ก็เอาฮอร์โมนมาฉีด พอเที่ยวสอง นี่ข้าวได้4-5 วันก็ฉีด พอเที่ยวสาม ข้าวได้
เริ่มโมแล้วเนาะเริ่มมา
ยัง
โมยัง
ตอนนั้น
ที่ยังเราฉีดอ่ะ
กำลังกัดหางปลาทูไง
กำลังใกล้หางประตู
อืม
พอเที่ยวสามนี่กำลังเลยกำลังจะโหมเลยฉีดเลยโอ้โห
พอฉีด 3 วันนะพึบเลย
3 วันเท่านั้นเอง
อืม
มาดูตายห่าเลยข้าวรักออกหมดเลยทีนี้ เขาก็ว่า
ไม่เจ้าของยังไม่เชื่อเลย
เขาก็ผ่านไปผ่านมาเฮ้ยไปดูข้าวบ้างเฮ้ยออกหมดแปลงแล้ว แต่ไอคนนั้นพวกกันน่ะนาแปลงนั้นบอก โอ้โหข้าวมันออกสะใจกูจังเลย <laughs> มันก็ทำนามาบอกโอ้โหตายห่าเลยข้าวกูไม่เคยอย่างนี้เลย ออกสะใจกูเลยบอก
ของเขาหว่านก่อนเรานะซอยนั้นยังไม่ออกเลย
ยังเลย
ของเราออกมาแล้วนะป้า
ผมเอาใบปลิว ให้ผู้ใหญ่เลยผู้อยู่ข้าง
ให้ก่อนพี่แล้วน่ะ ไข่
รับแล้วแต่ตอนนี้ลูกชายมาเอากับผมแล้วอ่ะ
ผมให้ก่อนเขาเลยนะให้ก่อนพี่เลยนะ
ลูกชายตอนนี้มาถามยาแล้ว
แล้วแถวนี้มันมีข้าวโดๆอย่างนี้ไหมนี่รอบ3เนี่ยนี่เขาตัด ทางนู้นอ่ะ
แล้วไม่ออกเลยไง
มีไหม
ไม่ตัดออกเลยไง
ไม่ตัดออกเลย
โอ้โหตายเลย
ฉันมานะเอาฉันเด้อ
เข้าหน้าดูเลย
ฉันกลัวมันแพร่พันธุ์แล้วไม่ได้ข้าว
เนี่ยเก็บกะเก็บ2 วันเสร็จ
ก็วันนี้
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมนูน
มนูนผากา
ผากา เป็นล้านกว่า
เป็นร้านกี่รุ่นนะกี่รุ่น
2 รุ่น แล้วรุ่นแรกเกี่ยวไปมันได้800,000 กว่า
กี่ไร่ครับ800,000 กว่าเนี่ย
60 กว่าไร่
60 ไร่ที่ว่า120 กว่าถังเลยเนี่ยนะ
120 กว่าถัง
โอ้โห
ถังละ138 บาทถึง140 บาท
ครับ
รอบสองก็ได้อีกตั้ง รอบสองได้600,000 กว่า
ครับ
ก็ได้ล้านกว่า ตั้งแต่ใช้โสมมานะ
ตั้งแต่ใช้โสมแดงมานี่เลยนะ
เริ่มใช้โสมมา
ครับ
ก็คือว่า ถ้าหากไม่รู้จักโสมเนี่ยคงไม่มีนาเป็นของตัวเอง
กี่ไร่ฮะซื้อเพิ่มใหม่มากี่ไร่ครับ
29 ไร่
ก็คือทำนาแล้วก็เอาเงินซื้อนาได้เลยเนี่ยนะ
ก็ทำใช้โสมก็มีเงินซื้อนา
ยืนยันได้เลยครับว่าโสมแดงดีจริงๆ
ดีจริงๆ ใช้อะไรก็ดีหมดทุกอย่าง
เอาไปใช้กระชาอมเป็นไงฮะว่าหลานเอาไปใช้กระชาอม
ยอดยาวเป็นศอก ผมมนูนผากา อยู่บ้านหนองแร่
หนองเรีย
ตำบลดอนทอง อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีเอาแฟนคุณมนูนชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสมเกียรติผากาจ้ะ ก็ดีจ้ะเพราะว่าเนี่ยปกติโดนลมแล้วใบเหลืองโดนลมอยู่2
เรา
วันแล้วเอามาฉีดและคืนหมดแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยจ้ะตั้งก็ใช้โสมแดงมา ช่วยได้มากเลย ก็นาคนอื่นเขาก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> จะใช้เข้า2 ปี2 พ.ศ. เข้าปีนี้แล้วจ้ะเขาบอกโอ้โหยังใช้อ่ะก็ยังใช้อยู่ของดีก็ต้องใช้อยู่
ทีแรกเลย
เริ่มแปลงนี้ใช้ยังไงมาบ้าง
ครั้งแรกเลยใช้1 ใน 4 ต่อน้ำ1 ลิตร
พร้อมยาคุมเลนอะไรค่ายาฆ่ายาคุมเนี่ยนะ
โอเค แล้วพอมาเที่ยวสองนี่เพิ่ม
อายุข้าวประมาณเท่าไหร่ฮะเที่ยวสอง
เดือนกว่า
เดินป่า
ครับ
ประมา
ใส่กี่ซีซีครับเพิ่มเนี่ย
ณ40 วัน
40 วัน40 วันใส่
ก็ใส่เพิ่มมาเป็น ใส่ 250ต่อน้ำ200
สอง
ลิตร
250 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรครับ
แล้วมาที่ฉีดไปเมื่อ2-3 วันนี้เพิ่ม200 ลิตรใส่3 ฝาเกือบ4 ฝา
300
300
เพราะว่าลมมันออกแล้วมันไม่มีฝนช่วยไงต้องเอาโสมช่วย
ครับ
โสมช่วยได้เยอะใส่เพิ่มขึ้น
ใส่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ใส่เพิ่มขึ้น
พอใจแล้วข้าวออกขนาดนี้
แล้วฉีดไปกี่ครั้งครับแปลงนี้
4
สี่ครั้งสามฉีดตอนเดือนกี่เดือนฮะ
ครั้งสามฉีดตอน
จาก40 วันแล้วที่มา
ท้อง
ตอนกำลัง
กำลังจะปิด
ตอน2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง วัน
2 เดือน
75 วัน
75 วัน
75 วันฉีดครั้งที่สาม ใส่กี่ซีซีฮะครั้งที่สามเนี่ย
ก็ใส่250
ครับแล้วครั้งที่สี่ล่ะครับ
ครั้งที่สี่นี่ใส่
ตอนฉีดตอนไหนฮะ
ฉีดตอนเนี่ยที่มันเริ่มออก
จะโมไม่โมอะไรเนี่ยนะ
ยัง
โม
ออกมั่งแล้วแต่ยังไม่
โมเยอะ
ออกมั่งไม่ออกมั่ง
หมดยังไม่สุด
ใส่เพิ่มเป็น300แล้ว
ครับ
ถ้าใช้ก็เป็นสูตรผสม30-0
อืม
ไม่ต้องใช้ยูเรียล้วน
ไม่ใช่4600
ไม่ใช่ มันจะดีกว่ากันแล้วก็ เราใช้ตัวนี้แล้วมันก็เหมือนปุ๋ย
ไม่คือใช้โสมแดงแล้วไม่ต้องใช้ยูเรียเลยใช่ไหมคุณมนูนนะ
ไม่ต้องใช้เลย
ไม่ได้เอาเข้านาเลย
ไม่เข้านาเลย
อืม
เพราะ
ไม่งั้นกอไม่ตั้งอยู่อย่างนี้
อ๋อไม่งั้นล้มใช่ไหม
ไม่งั้นล้ม
ล้ม
อ่ะแล้วถ้าใส่ยูเรียแล้วมันเป็นยังไงฮะ
มันต้นมันอ่อน
ต้นมันอ่อน
ไม่เหมือนฉีดฮอร์โมนไม่เหมือนฉีดโสมใส่
อ๋อ
ใส่ยูเรียนะข้าวโตจริง แต่มีแต่โรค มันมีแต่ใบกับต้น
ครับ
แล้ว ถ้าฉีดโสมอะ ฉีดมันก็โตอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใส่แล้วยูเรีย
แปลงนี้เมื่อก่อนข้าวต้นแค่นี้ โอ้
ครับ
ไม่น่าโตนะครับ
โหจะได้ข้าวเหรอใจไม่ดีเลยนะลุยฉีดยากันนะเนาะ
แปลงนี้ตอนเล็กๆกันนะ
ตอนเล็กๆเนี่ยตอนข้าวก็ 2 เดือนแล้ว
ข้าวเดือนกว่าแล้วข้าวใกล้ 2 เดือนแล้ว
เกือบ 2 เดือนแล้วจ้ะต้นแค่นี้เอ๊ะจะได้ข้าวกันไหมเนาะเราจะพอใช้ โอนไรโอนมา
เนี่ย
พอฉีดโสมไปครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4โอ้ข้าวสูงขึ้นมา จะฉีดครั้งที่5ฉีดไม่ได้ต้องหยุด เพราะว่าลุยฉีดสงสารข้าว
สงสารข้าวซะแล้ว
กลัวมันจะล้มเนี่ยกอแข็งนี่จังเลย โอ้มันช่วยได้เยอะอะโสมอะ
ใครว่าเม็ดไม่เต็งน้ำหนักไม่มีไม่เชื่อ
ก็ดูเนี่ย
ดูได้เลย
ถ้าข้าว
อืม
มันไม่มีน้ำหนักถ้ามันตั้งต้นไม่มีน้ำหนักมันจะยืนอย่างนี้นะเนี่ยมันจะยืนรวงอย่างนี้นะ
ครับครับ มันจะไม่ก้มใช่ไหม
มันจะไม่ก้มนี่ถ้าข้าวตั้งต้นแล้วรวงจะโงยลงอย่างนี้แสดงว่าข้าวมีน้ำหนัก
ต้ม
ถ้าใครทำนาไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าไง
ไม่ได้ <laughs> แล้วแปลงนี้กี่ไร่ฮะ
แต่นี้
10 ไร่ฝ่าๆน้อยนึง
แปลงที่เราเคยมาถ่ายกันชุดนู้นนะเนาะ
จ้ะ นั่นแหละ10 ไร่
10 ไร่กว่า
แล้วใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกครับรุ่นนี้
ใส่ปุ๋ยไป7 ลูก
10 ไร่กว่าๆ
สองรอบนะ
สองรอบ
2 ครั้ง
สองครั้ง
7 ลูก
สองครั้ง แต่คนอื่นใส่มากกว่านี้เยอะเลย
มากกว่า
แล้วใช้โสมแดงมันประหยัดปุ๋ยแล้ว
โอ้ไป
มันประหยัดยังไงฮะ
แต่ปุ๋ยอะเรื่องปุ๋ยเหรอ
มันใช้โสมแดงแล้วประหยัดปุ๋ยลงไปได้ยังไงมันเป็นยังไงคุณมนูนถึงได้กล้าล่ะทีแรกไม่กล้าลดกันนะตอนนี้ทำไมถึงกล้าลด
ก็คือ ข้าวมันเขียว
ข้าวมันงามไง
ครับ
ข้าวมันงามข้าวมันโตใช่ไหม
อ่ะ ครับ
แล้วก็ปุ๋ยแล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับ
เรื่องปุ๋ยตัดไปเลยลดไปเลยล่ะ ทำที่แรกก็ทำท่าว่ามันจะไม่โตนะข้าว
อืม
พอเราฉี
เรียกว่าใจไม่ดีอ่ะ
ดมันโตเรื่อยโตเรื่อยอย่างเงี้ย
แต่บอกคนอื่นไม่ให้เขาลดปุ๋ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะลดกันใช่ไหมฮะ
เขาไม่ค่อยอยากจะลดกัน
มันเป็นเพราะอะไร
เขายังไงเราเขากลัวพลาด แค่ที่เขา
นี่ไว้ใจแล้วไว้ใจโสมแล้วเนี่ย
ทีแรกก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันใช่ไหม
ก็เข้าปีสองแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไว้
ไอ้เรา
เนี่ยไว้ใจ ฉีดโสมลูกเดียวแล้วก็ลดปุ๋ยลง
ทีแรกแล้วก็กลัวพลาดนั่นแหละ
ปีแรกก็ยังกลัวพลาด
ทีนี้
ยังไม่ไว้ใจกันเท่าที่ควร
ไม่ต้องกลัวพลาดแล้ว
ไม่กลัวแล้วทีเนี้ยต่อปีต่อไปก็จะลดลงอีก
โอ้โหนะดูในกล้องเนี่ยเสมอจริงๆโอ้มีลมพัดล้มเหมือนกันนะ
ลมพัดเนี่ย ไอ้ที่มันจะเป็นโม่งลมหน่อย
แต่ถ้าอย่างนี้จะได้ไหมเนี่ยไล่เราเกวียนนี่สบายสบายไหมเนี่ย
ก็เจ้าของก็ยังกันน่าจะได้นะ
ก็คิดว่า เห็นรวงนี้ไม่น่าถ้ามันไม่ได้จะว่าไง
ไม่น่าจะพลาด
ไม่น่าพลาดใช่ไหม
ตอนที่รอบนั้นสุพรรณดกแท้ๆข้าวนอนหมดเลยนอนแทบจะหมดเลยยังร้อย
ล้มหมดเลย ล้มเรียบเลย
ยังได้1,200 ฝ่านะ10 ไร่ฝ่า
10 ไร่ที่ว่า12 เกวียนอะไรเนี่ยนะแปลงนี้เนี่ยนะ
นั่นแหละนั่น แปลงนี้เนี่ยที่ถ่ายลวงเข้าร่องกันน่ะที่มาลวง
แปลงนี้ ล้ มเรียบเลยนะ
ล้ม
โอ้โห
แต่อีนี้มันไม่ล้มอย่างนั้นนะมันก็ไม่เสียหาย
แล้วมันจะล้มไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ถ้าเจอฝนหนักๆก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าเจอลมเจอฝนหนักๆเพราะว่ารวงมันแก่ลงทุกวันไง
แล้ว อืม
ที่ล้มไม่ใช่เพราะอะไรเพราะรวงมันแก่ลงนี่เจอลมเจอฝนไปมันถ้าฝนหนักก็มีสิทธิ์ล้มได้
เนี่ยสมอ่ะสมช่วยได้หมดนะ
ครับ
แถวดอนๆน่ะที่ทางดอน
ปกติไม่ค่อยมีค่ะที่
ๆมันดึงออกพร้อมกันหมดเลย
ออกเสมอหมดเลย
เอาเสมอหมดทั้งแปลง
อีรอบที่เราเกี่ยวตอนนั้นช่วงบนเนี่ยจะไม่มีข้าวเลยพอฉีดโสมไปเขาบอกคนตัดเขาดิแปลกใจจังข้าวมาจากไหน
อืม อืม
ที่ข้าวต้นเป็นรีดเป็นเข็มอยู่ในป่าหญ้านะแต่นี่คืออัดโสมไปแล้ว
ครับ
มันก็จะโผล่พ้นและออกแล้วมีแต่รวงหมด
อืม
แต่อีรุ่นที่ข้าวลง
แล้วก็เสือกออกเท่าเขาเลยนะเสมอเลย
ออกเท่าชุดที่ออกก่อนทันกันจ้ะ
ทันกันหมดเลย
ทันกันหมดเลย
และก็แก่พร้อมกันด้วยไม่ได้รอกัน
แล้วมันจริงไหมที่เขาบอกตั้งแต่ทำนามานี่ไม่เคยเจออย่างนี้นี่จริงไหม
จริง
จริงมากเลยจริงมากมากเลยโอ้โหเมื่อก่อนนั้นทุกกลัวจะไม่หลุดหนี้หลุดสินลูกจะเรียนจบมาลูกเรียนจบก็เพราะสมแดง
จริงมากเลย อืม
นะสมแดงเพราะว่าทำนาได้ข้าวดีก็มีเงินส่งลูกเรียน
ครับ
อยากได้อะไรก็คือซื้อ เนี่ยดีใจเลยที่ใช้สมนี่ไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วย
ตอนนี้คนมาใช้ด้วยบานเลย
โอ้โห
โอ้เขาเชื่อกันหมดแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ก็ยังสั่งมา แบบไม่โฆษณาขายแล้วก็ไม่เคยไปโฆษณาที่ไหนคืออยากรู้ให้มาดูที่แปลงเพราะว่าเขาก็ผ่านไปผ่านมาคนทำนาว่า
เดี๋ยวแปลงนี้คือพันธุ์อะไรนะพันธุ์
สุพรรณหนึ่งจ้ะ
สุพรรณหนึ่งเหมือนกัน
สุพรรณหนึ่งเหมือนกับของคุณนูนคือแปลงเดี๋ยวได้ชี้ก่อนนะแปลงนู้น
ครับ
อันนี้อีกฝั่งถนนหนึ่ง ของเขายังไงหว่านก่อน
วานก่อน
เป็นอาทิตย์
หว่านก่อนเราเป็นอาทิตย์
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับผลออกมาเป็นยังไง
ก็คือของเราต้องได้เกี่ยวก่อนเขาจ้ะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะของเราเหลืองเลยอ่า
ก็เขาคือเขาไม่ได้ใช้โสม
ของเราเหลืองแล้วพอยังเขียวอยู่เลย ไม่ได้เจ้านี้ไม่ได้ใช้โสม
ของเขายังเขียวอยู่เลย
ของเขายังเขียวอยู่เขาหว่านก่อนเป็น
เขียวอยู่เลย
เนี่ยเพิ่งเริ่มจะออกก็มีที่ออกมันก้มแล้วก็มี
โอ้ออกไม่หมดก็มีจ้ะ
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
โสมช่วยได้เยอะคือทำให้แก่เร็วด้วย แล้วก็ทำให้เมล็ดที่ว่านั่นก็ให้เมล็ดเต่งช่วยได้เยอะเรียกว่า
เร่งเต่งได้ด้วย
เร่งเต่งได้ด้วย ก็ดูผิดกันเลยนะเขาหว่านก่อนกับแล้วเดี๋ยวผ่านไปเห็นแปลงตรงนู้นอีกหว่านก่อนเราของเขาช่วงจะเป็นอย่างนี้เองเนี่ย
เพิ่งจะเริ่มก้มๆงวยๆลงมาหน่อยฮะ
เพิ่งจะเริ่มเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยและของเราก้มแล้วหมดแล้ว
แสดงว่าเราเกี่ยวก่อนแน่ๆเลยนะ
ต้องเกี่ยวก่อนแน่ๆ
ข้าวพันธุ์เดียวกันหว่านก่อนแต่เราแก่กว่า
แต่เราแก่ป่า
เป็นไปได้ยังไง
มันแปลก
น่าแปลกนะ
คนใช้ก็ยังแปลกใจเอ๊ะเขาหว่านก่อนเราทำไมเขาข้าวเขายังไม่ค่อยเหลืองเหมือนของเรา
แต่ปุ๋ยเขาไม่ลด
แต่ปุ๋ยเขาไม่ลดนะ
ปุ๋ยไม่ลดแล้วแต่โสมแดงก็ไม่ใช้
ปุ๋ยไม่ลด
ไม่ใช้
ไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่ฟังเลย ไม่น่าเชื่อว่าข้าวเขาแก่กว่าเนาะ เพิ่งจะออกก็มีนะเนี่ยเพิ่งเริ่มจะโผล่มาใหม่ก็มีเนี่ย
เพิ่งเริ่มจะโผล่ใหม่ก็มี
โอ้
ใบกวนของเรา ถ้าล้มแล้วแห้งต้นแห้งใบแห้งแล้วแสดงว่าเพี้ยกระโดดลง
แล้วเพียกระโดดกวนไหมฮะของเรา
ไม่มีกวนเลยนะล้มแล้วใบเขียวป่อเลยแล้วถ่ายตรงนู้นดูก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าล้มแล้วใบยังเขียวอยู่แล้วก็อุ่นใจได้ ถ้าล้มแล้วแห้งแล้วก็เตรียมไก่หน้าผากได้
แสดงว่าเขาเลยมันช่วยได้เยอะเลยไหมเกี่ยวกับ
มันช่วยได้มาก
เพี้ยเนี่ย
เกี่ยวกับเพี้ยช่วยได้ ก็ฉีดพอว่าเริ่มมีคนอื่นเขาว่าคนนู้นลงคนนี้ลงรีบเอามาฉีดเลย4 ครั้งเนี่ยแปลงเนี้ยฉีดไป4 ครั้ง
แล้วไม่กวนไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่ก็ดูดิเนี่ยดูได้เลยเนี่ย
แล้วพวกยาฆ่าแมลงได้ใส่บ้างไหมฮะ
ยาฆ่าแมลงก็ใส่จ้ะ
แต่เป็นปกติ
ใส่เป็นปกติตามปกติที่เราเคยใช้แต่โสมนี่จะใช้ตลอด
อืม ครับ
รอบไหนใช้ทุกรอบอย่า4 ครั้งก็ใช้4 ครั้ง แล้วแต่เราจะเพิ่มปริมาณหรือลดปริมาณก็เพิ่มปริมาณหน่อย ฉีดครั้งต่อไปก็เพิ่มปริมาณหน่อย เนี่ยใบเขียวอย่างเงี้ยเจ้าของก็ใจชื้นแหละ แต่ที่ผ่านมาเห็นไหมนะซอยเดียวกันนาใกล้กันก็ยังแห้ง
ต้นแข็ง
อืม
เนี่ยกอก็ยังไม่ล้มเลย
ต้นมันแข็ง
ต้นแข็ง
พอใจแล้วได้ขนาดนี้ชื่นใจแล้วเจ้าของนาโอ้ชาวนาก็หวังอยู่อย่างเดียว
หวังแค่นี้นะ
จ้ะหวังแค่นี้แหละเพราะว่าฝ่าจะ มาเป็นชาวนาได้นี่ก็ทำมาโอ้ หลังสู้ฟ้าหน้าสู่ดินแทบ
โอ้แต่ข้าว คุณสมเกียรติมนูนดูนะสวย
ข้าว
ก็ผมท้าไอ้กำนันตำบลผมนะ
ครับ
ผมท้ามัน้
ทาว่า
ท้าแข่งกันเลย
ทำนาแข่ง
ทั้งตำบลน่ะ
ทั้งตำบลเลยใช่ไหม
ทั้งตำบลครับ
ทั้งตำบล
ไม่ใช่ทั้งแค่หมู่บ้านนะผมท้าทั้งตำบลเลย
ทำนาแข่งกันเนี่ย
ทำนาแข่งกัน
แต่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครเขาสู้แล้ว
ไม่
หมู่บ้านนี่หลบไปหมดแล้ว
<laughs> ยอมแพ้หมดแล้ว
ยอมครับยอม ก็
เพราะมันทุกครั้งมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็เมื่อวานนั้นเขาคุยกับคนนาที่ว่าแห้ง
อืม ครับ
กูยอมเขาว่าก็แฟนว่ากูยอมใจยอมมึงยอมทำนายอม
<laughs>
เขาผ่านไปเขาแวะดูข้าวผมก็เขาบอกว่า กูเห็นข้าวอย่างนี้กูก็มีแรงเขาบอก
มีแรงเลยนะ
เจ้าของก็มีแรง
อย่างนี้หายเหนื่อยเลยบอกเห็นข้าว
คนทำนาก็หวังอย่างเดียวถ้าได้ทำไม่ได้ดีก็มันหมดกำลังใจอ่ะ
ครับ
หมดกำลังใจแท้ๆนะได้เห็นข้าว พอได้ข่าวคนอื่นเขาว่าไอ้นู้นลงไอ้นี้ลงเจ้าของเราอยู่นาอยู่ใกล้เคียงใจไม่ดีจ้ะก็ไปเฮ้ยฉีดกันใหม่เอาโสมอั
เอาอีกแล้ว
ดโสมอย่างเดียวไม่ได้อัดอะไรอัดโสมกับยาฆ่าแมลง
<laughs> ตัว ครับ
ยาพวกอาบาพวกยาหนอนธรรมดาเนี่ย
อืม
ขวดละ100 กว่าบาท180
ใส่อาบาด้วยใช่ไหม
จ้าใส่อาบาก็โสมแค่นั้นเนี่ย
นะก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยเนาะ
จ้ะ ช่วยได้เยอะเลยเนี่ยนี่ก็เนี่ยล้มถ้าล้มใบแห้งแล้วก็เกียมไก่หน้าผากได้
อืมอันนี้ลมใบเขียวไม่เป็นไร
เนี่ยล้มว่าใบเขียวที่ล้มเยอะๆก็ยังใบสดชื่นอยู่หมด
แล้วทั้งแปลงก็ไม่มีใช่ไหมไอเพี้ยกระโดดอะไรมากวนไม่มีเลย
ไม่มีจ้ะไม่มีหนีไปหมดแล้ว
โอ้ หนีไปหมดแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ มั่นใจได้เลยนะฮะแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
มั่นใจได้เลยเนี่ย100%
แล้วก็จะใช้
จะใช้ตลอดไป
ตลอดไปใครยังไงก็ช่างอะนะ
ตลอดไปใครจะยังไงก็ช่าง
ไม่สนใจละ
เพราะก็ 2 พ.ศ. แล้วอะ
สองมาสอนนี่หมายถึง2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
อืม
ก็คือ9ไม่เอา10ไม่เอาเลยโสมตัวเนี้ย
คือเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะคุณสมเกียรติคุณมนูนเนี่ย
รุ่นแรก
รุ่นคนแรกของหนองแร่เลยใช่ไหม
โอ้โห คนแรกเลยก็ยังจะไม่อยากจะใช้นะรอบแรก <laughs> ที่แรกเลย
ทีแรกอะ
ห่างไปเดือน
เอาแล้วมันเป็นยังไงตอนที่เขามาแนะนำเขาแรกเขาคุยยังไงบ้าง
ก็คือไม่ค่อยมั่นใจไง
รู้จักกันมาก่อนไหมคนนั้น
ไม่รู้จักเลยเขามาช้อนกุ้ง
อ๋อ
เขามาช้อนกุ้งและเขาฉันก็คุยร่องน้ำ
คุณวิเชียรเนี่ยนะ
เขา ก็มองเอ๊ะเขามองทำไมเขาขี่ผ่านไปผ่านมาเอากุ้งขัง พอจู่ๆเขาก็เอาไปเพราะเขาบอกไม่อยากใช้ตัวนี้มึงเหรอโสมเขาก็แนะนำปฏิเสธเลยยังไม่ทันจะรู้อะไรละโอ๊ยไม่ใช้เราไม่เคยใช้
ครับ
ฉันนี่แหละคนปฏิเสธไม่ใช้เราไม่เคยใช้
<laughs> เหรออ๋อนี่
อยู่มาสักเดือนนูน ของดีมันจะคงจะใช้อยากใช้เย็นอย่างนี้เนี่ย ลองโทรสิ
<laughs>
ลองโทรดิพอโทรติดเนาะ หาเบอร์โทรกันอยู่ตั้งนานงมหากันอยู่พอโทรติดก็บอกว่าเอามาให้สักกล่องดิเอามาลองใช้
อ่ะแค่ลองไง
แค่ลองกล่องหนึ่งโอ้พอใช้ดีก็เลยติดตามเรื่อยมา
ครับ
จนทั้งทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
ครับ
ภูมิใจและได้ข้าวขนาดนี้โสมแดงช่วยได้
เป็นเรียกว่าแถบนี้
ทำ ให้เป็นเจ้าของนาได้
เออมันเป็นยังไงเป็นเจ้าของนาทีแรกมันเป็นยังไงอะ
ก็คือ เราได้ผลิตผลกำไรเราก็เก็บสะสมไว้
ครับ
ก็พอสะสมไว้พอก็ได้ซื้อไร่ซื้อนาเป็นของตัวเอง
อืม
พอก็ไม่ได้เช่าเขาก็เราก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าอย่างเงี้ย
แต่ปกติก็เช่าอยู่ใช่ไหม
เช่าทั้งนั้นเลยไม่มีนาเจ้าของเลยจ้ะ
อืม
แต่เพิ่งจะมีนาเจ้าของใช้โสมแดง สองปีนี่แน่
2 ปีนี้แหละ
แล้วปีก็ยังไม่หมดหนี้ดียังมีอยู่นิดหน่อยตอนนี้ก็ปีเนี่ยได้รอบนี้จะโอนกันเลยไร่นา
หมดแล้วใช่ไหม
จ้ะหมดเลยเพราะว่านี่อื่น
เราคิดว่าจะเอาแปลงนี้ต่อ
จะเอาแปลงนี้เนี่ย
ฮะอ๋อจะซื้อทีแรกเช่าเขาทำโอ้มนูในรายการจริงกันเนี่ย
ที่แรก เนี่ยจะเอาแปลงนี้ต่อเนี่ยเพราะ
ทีแรกเช่าเขาตอนนี้จะซื้อแล้วอีกแปลงเนี้ย
และตอนนี้เขาโทรมาอยากขายจังเลยแปลงเนี้ย
เจ้าของนาอยากขายละ
อยากขายแล้วของลูกปลาเนี่ย
เท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่แปลงเนี้ย
เขาจะเอาไร่ละ
เท่าไหร่ลูกผมให้ 500,000
ให้ 500,000
10 กว่าไร่เนี่ยนะ ให้500,000
เพราะว่าปกติชั้นนี้เขาจะซื้อแค่35,000ที่ซื้อไว้นะ35,000เองน่ะ นาก็ดีเห็นไหมน่ะนาเสมอด้วย
อืม ครับครับอ่าอ่า
แล้วแปลงนี้ก็ให้เขา500,000เลยให้เขาเหนือนั้น นาอีนู้นได้ตั้งเกือบ30
อืม
ไร่นะอีนี่แค่10 ไร่กว่าๆ
ครับ
แต่ก็จะให้เขา500,000เดี๋ยวเกี่ยวแล้วค่อยคุยกันใหม่
แล้วก็สรุปแล้ว
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ
ก็ขายข้าวซื้อนาเนี่ยนะ
อย่าไปโลภมากจ้ะค่อยเป็นค่อยไป
ครับครับ
เรามันชาวนาจะหวบหาบเอาทีเดียวไม่ได้
อืมโอ้นะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะใช้โสมแดงแล้ว
จ้ะ ใช่
ได้ดีขนาดนี้เนาะ
ได้ดีขนาดนี้แหละดีมากเลยแหละไม่รู้จะพูดยังไงเลยแหละดีจริงๆ
<laughs> ดีมากเลย เดี๋ยวถ้าใช้ไปสัก20 ปีรวยตายมั้ย
ถ้ายังไม่ตายซะก่อนก็ใช้จนตายแหละ
นะ บางคนเขา